ถึงจะตั้งใจสร้างขึ้นมา แต่สุดท้ายก็เป็นได้แค่เวอร์ชั่นกระจอกกว่าของฉันเท่านั้นแหละ คิดว่าไอ้ของกระจอกแบบนี้จะขวางทางฉันได้หรือไง ไสหัวไปซะ รู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างนะ แกคิดว่าตัวเองกำลังขวางทางใครอยู่กันนะ จากการพวกร่างโคลนเรียบร้อย สุดยอดเลยค่ะ จอกศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่เองสินะ ใช่ค่ะ อยู่ตรงนั้นนะ โอ้ ตรงนั้นเองสินะ ให้ตายสิดูศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมนะ นั่นคือจอกศักดิ์สิทธิ์แก่นพลังที่แท้จริงของอควาเรียสใช่ไหมหือ นั่นมันกล่องอะไรนะ ได้เวลา loot ของแล้ว หือ ใช้งาน skill เนตรแห่งพระเจ้า ชุดตัวอย่าง DNA ที่สกัดจากลีกอนะ ก้อนหินที่เปื้อนเลือดอะตอนแทงลึกโอในหอมปีศาจอะ เส้นผมของลีกรกับนิ้วเท้าที่ถูกตัดอะ เก็บไว้หมดเลยเหรอเนี่ย พวกมันใช้ของพวกนี้ เป็นต้นแบบในการสร้างร่างโคลนตัวฉันเองสินะ พวกร่างโคลนน้ำของลีกรเป็นได้เพียงแค่ ของเหลือเท่านั้นค่ะ ของเหลือ เทพศักดิ์สิทธิ์ลิลากับพลโทศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้แค่อยากสร้างพวกร่างโคลนน้ำหรอกค่ะ เป้าหมายจริงๆ คือการโคลนตัวท่านลีกรต่างหากค่ะ พวกเขาคิดว่าหากเอาพลังเทพของตัวเองอะ มารวมกับข้อมูลของท่านลีกรแล้วก็ อาจจะทำให้การโคลนประสบความสำเร็จอะ แล้วเป็นไงบ้างสำเร็จไหม ไม่ค่ะ เท่าที่ฉันรู้คือล้มเหลวค่ะ สิ่งที่พวกเขาทำได้แค่ร่างโคลนน้ำที่เรา เพิ่งเห็นไปเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ สิ่งที่ฉันรู้มีเพียงเท่านี้ แต่ถ้าพวกเขายังดำเนินการแผนอื่นต่อในภาพแบบอื่นแล้วก็ มีโอกาสสูงที่เราจะเจอผลลัพธ์ของแผนพวกนั้นในที่ใดที่หนึ่งค่ะ อะอะไรนะทำไมถึงได้จ้องหน้าฉันแบบนั้นนะ แล้วทางนั้นล่ะทำไมเขินได้แต่แอบมองฉันนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวสิ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็เห็นอยู่ว่ามองตั้งหลายรอบอะยังจะมาทำเป็นไขสือยายป้านี่ นี่เรียกใครว่าป้ากันยะ เขาไปที่แดนเทพศักดิ์สิทธิ์แล้วสินะ เฮ้อรีบกลับมาไวๆนะคะ หนูคิดถึงท่านลีกรเสมอ ดินแดนเทพศักดิ์สิทธิ์ เขตแดนลับของอควาเลียสใต้ทางช้างเผือก เอาล่ะ ฉันเก็บจอกศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว แล้วก็พังกล่องห่วยแตกทิ้งเรียบร้อยด้วย ภารกิจเสร็จสิ้นอะ งั้นก็ได้เวลากลับแล้วล่ะ ดูเหมือนนะ เหล่าเทพศักดิ์สิทธิ์จะรู้แล้วว่าจอกหายไปค่ะ จดหมายจากน้องสาว แย่แล้วพี่เหล่าเทพองค์อื่นรู้ตัวกันแล้ว พวกเขากำลังรวมตัวกันที่ เขตแดนศักดิ์สิทธิ์ของอควาเลียสนะ เขตศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นของอควาเลียสนี่ พวกนั้นจะบุกเข้ามาได้เหรอ ปกติก็ควรจะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่ตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์อควาเลียสไม่อยู่ ถ้าอีกฝ่ายคิดที่จะบุกมาแล้วก็ แปลว่าถ้าไม่มีเจ้าของเขตอยู่ พวกมันก็อาจฝ่าเข้ามาได้สินะหือถ้าเป็นงั้นแล้วก็ แค่เจ้าของเขตกลับมาก็จบแล้วไม่ใช่หรือไง ว่าไงนะคะ อะไร มีคำเตือนถูกส่งมาจากผู้ดูแลมิติ มีคำเตือนถูกส่งมาจากผู้ดูแลมิติ คำสั่งขับไล่พวกผู้บุกรุก แดนเทพศักดิ์สิทธิ์โดยผิดกฎท่านลีกรคะ แจ้งเตือนถึงผู้บุกรุกที่ลอบเข้ามาในสวงสวรรค์นะ โดยไม่ได้รับอนุญาตข้าจะทำการเนรเทศเจ้า ออกจากแดนเทพศักดิ์สิทธิ์ซะ รายละเอียดอยู่ในคำเตือนที่ข้าให้ได้ไปแล้ว คำเตือนนะ อ๋อ หมายถึงไอ้นี่เหรอ ขอดูหน่อยสิ คำเตือนผู้ดูแลมิติได้ตรวจพบผู้บุกรุกที่เข้ามาแดนศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ได้รับอนุญาตพวกเรารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อการที่ผู้บุกรุกได้เหยียบย่ำเข้าสู่แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งจักราศีโดยพลการแย่แล้วถึงกับลากผู้ดูแลมิติเข้ามาเกี่ยวข้องโดยงั้นเหรอ ตามกฎการจัดการแดนศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าทวยเทพแล้ว ผู้ดูแลมิติมีสิทธิ์ใช้อำนาจได้ แม้แต่ในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งจักราศี เมื่ออ่านข้อความนี้ ถือว่าขบวนการเนรเทศจากมิติได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว จุดหมายปลายทางของการเนรเทศคือ ดินแดนกึ่งเทพแล้วไม่รับการคัดค้านใดๆทั้งสิ้นเนี่ยอ่านจบแล้วสรุปคือการจะเตะฉันออกจากดินแดนเทพศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมล่ะ ถูกต้องเช่นนั้นข้าจะเริ่มดำเนินการเดี๋ยวนี้ แน่ใจเหรอฉันตัวใหญ่กว่าที่เห็นนะแถมยังมีสัมภาระอีกเพียบด้วย แค่รอยแยกมิตินิดเดียวคิดว่าจะไหวงั้นเหรอ ยังไงฉันก็กะจะออกจากที่นี่อยู่แล้ว งั้นขอเปิดประตูด้วยตัวเองเลยก็แล้วกันนะ อะไร อะไร เห็นไหมล่ะ ใหญ่สะใจเข้าออกสไตล์สุดๆด้วยเป็นไปได้ยังไงกันนะ อย่าบอกนะว่าแกใช้วิธีนี้เข้ามาในแดนเทพศักดิ์สิทธิ์ถูกเพงและคนที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็น โอกาสโดนใช้งานแบบฟรีๆว่าไงนะ ถึงจะบอกว่าจะไปเดี๋ยวนี้แต่ก็ยังมีธุระเหลืออยู่อีกนิดหน่อย ช่วยเตรียมประตูเอาไว้ ให้ฉันใช้ตอนที่อยากออกด้วยเข้าใจไหมนี่ยาน้ำยาฆ่าเชื้ออ๋อค่ะ รับนี่ไปซะ แกนพลังของจอกศักดิ์สิทธิ์เอสแดนเทพศักดิ์สิทธิ์ทางเข้าแดนเทพศักดิ์สิทธิ์ของอควาเรียสนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นน่ะ พลังของจอกศักดิ์สิทธิ์กำลังหายไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะคือว่า ทุกท่านใจเย็นใจเย็นกันก่อนนะคะ ไอเทพเฮงซวยนั่นถึงขั้นบุกมายังปัดปัวนะ ในแดนเทพเลยยันเหรอ เลิกเถียงกันและเอาจอบศักดิ์สิทธิ์กลับมาซะ นี่พวกเจ้าเรื่องที่ลีกอนะ ปลุกขึ้นมาบนสวรรค์เนี่ยเรื่องจริงเหรอ อ่ะ จะบ้าตายลีกรมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ พอพวกเราควรทำยังไงดี เอะอะเสียงดังโวยวายอะไรกันนะ เสียงนี้มานะ ลีกร นั่นไง ลีกรนะ อะไร จะเจ้าของแบกที่เจ้าแบกไว้ของหลังมานะ ก็จอกศักดิ์สิทธิ์ไงล่ะ นี่เจ้าไปก่อเรื่องมาอีกแล้วสินะลีกรนะ ก็คงงั้นนะ ผู้ดูแลมิติทำบ้าอะไรอยู่ ถึงปล่อยให้เจ้านี่ ลอยนวลอยู่แบบนี้ เดี๋ยว ถามจริงถึงขั้นลบเทพประจำราศีออกจากแดนเทพเลยเหรอ เจ้าจะก่อเรื่องใหญ่เกินไปแล้ว นี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินต่อให้นี่จะเป็นเขตแดนของอควาเรียสก็เถอะแต่ยังไง พวกเราก็ต้องกำจัดมันให้ได้ เรียกกำลังทั้งหมดของจักรราศีมาที่นี่เดี๋ยวนี้ นี่แกบ้าไปแล้วหรือไงอควาเรียสเป็นเทพของแห่งอะการรักษาและฟื้นฟูเลยนะ อีกทั้งยังขโมยจอกศักดิ์สิทธิ์มาอีกอะแกจะต้องชดใช้สิ่งที่แกทำกับอควาเรียสอย่างสาสมอะถ้าท่านลีกอนะ พวกเราจะเอายังไงต่อดีคะ พวกแกเพ้อเจ้ออะไรกันนะ เทพศักดิ์สิทธิ์อควาเรียสนะไม่ได้หายไปไหนสักหน่อย แกนั่นแหละที่พูดจาเพ้อเจ้อ เอาล่ะ ขอเชิญพบกับเทพอควาเรียสคนใหม่ของทุกท่านนะใหญ่น้ำยาฆ่าเชื้อ สวัสดีค่ะทุกคนนะข้าคืออะแฮมอะดิฉัน คาโซ เออ ไม่สิ น้ำยาฆ่าเชื้อ เองค่ะ น้ำยาฆ่าเชื้อ เจ้าว่าอีหยังนะข่อยก็ได้ยินนะเมื่อกี้ พวกเฮาฟังบ่ผิดบ่ ถึงฉันจะบอกว่าคำประทับใจแรกอะมันสำคัญก็เถอะแต่แบบนี้มานะ อย่าทำอะไรแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหม ก็นายเองไม่ใช่หรือไงที่ทำให้ฉันต้องทำแบบนี้ สิ่งที่น่าตะลึงยิ่งกว่าการที่ น้ำยาฆ่าเชื้อกลายเป็นเทพอควาเรียนะ ก็คือการเปิดตัวของเธอ น้ำยาฆ่าเชื้อจะเอาตัวรอดจากอะความอับอายในครั้งนี้ไปได้ยังไง โปรดติดตามตอนต่อไป